ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนก็จะมาทำการสอนอัพค่าพลังนักเตะนะทุกคนหรือว่าแนวทางการอัพค่าพลังของนักเตะเนี่ยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะมาทำการสอนอัพค่าพลังแพ็คของทีมชาติไทยนะทุกคนหรือว่านักเตะของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยทุกคนก็จะมีใครเลเวลตันเท่าไหร่กันบ้างหรือว่าต้องอัพยังไงกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะมาทำการสอนอัพค่าพลังทุกคนแล้วก็ ดูพลังเวลตันนะทุกคนว่ามีใครตันเท่าไหร่กันบ้างและอัพยังไงกันบ้างครับสำหรับในส่วนของแพ็คทีมชาติไทยนะบนหรือว่า Thailand เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของนักเตะทีมชาติไทยที่มาให้เปิดนะครับก็มีทั้งหมด 11 คนด้วยกันนะทุกคนมีการเปิดฟรีด้วย 3 ครั้งนะครับนำทัพโดยชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับผมธีราทรบุญมาทันนะครับ ต่อด้วยสุภโชคสารชาตินะทุกคนพิธิวัฒน์นะครับต่อด้วยสารัชอยู่เย็นนะครับทุกคนธีรศิลป์แดงดานะครับทุกคนแล้วก็ ในส่วนของทิตตองโดนะครับ มานูเอลทอมเบียทุกคนศิวรัตน์เทศสูงเนินนะครับและต่อมาเป็นกฤษดาทุกคนปิดท้ายด้วย ในส่วนของสุพนัทเหมือนตาเนี่ยนะทุกคน ก็เป็น 11 นักเตะด้วยกันนะทุกคนที่มาให้เปิดในแพ็คนี้นะทุกคนหรือว่า 11 นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยนะทุกคนก็ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมาทำการสอนอัพนักเตะกันนะครับว่าจะมีใครตันเท่าไหร่กันบ้างก็มารับชมกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของเลเวลตันนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับในส่วนของ เมสซี่เจชนาทิพย์นะครับผมเลเวลตันอยู่ที่ 92 นะครับธีราทรบุญมาทันอยู่ที่ 91 นะทุกคน และต่อมาเป็นในส่วนของสุภโชคสารชาตินะครับผมอยู่ที่ 90 นะครับธีรศิลป์แดงดา 89 ครับทุกคนสารัชอยู่เย็นก็ 89 นะครับผมแล้วก็ เทตตองโดมานูเอลทอมเบียและศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับก็อยู่ที่ 89 ทั้ง 3 คนนะครับ 3 คนสุดท้ายนะทุกคนก็คือสุพนัทเหมือนตา 88 นะทุกคนพิธิวัฒน์ 88 นะผมปิดท้ายด้วยกฤษดาก็ 88 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของ ค่าพลังเลเวลตันของทัพช้างศึกหรือนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของการอัพค่าพลังกันบ้างนะครับว่าต้องอัพยังไงกันบ้างนะครับผมที่จะได้ค่าพลังเวลตันตามนี้นะครับทุกคน มาเริ่มที่ในส่วนของชนาทิพย์นะครับทุกคนอัพตามนี้ได้เลยนะครับผมจะได้ชนาทิพย์นะครับผมในตำแหน่งของ AMF หรือกองกลางตัวรุกนะครับอยู่ที่ 92 เลยทีเดียวนะทุกคนแล้วก็เหลือให้อัพ playstyle อีก2นะทุกคนก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของชนาทิพย์สงกสินนะครับ และต่อมาในส่วนของธีราทรบุญมาทันนะครับอัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะได้ธีราทรบุญมาทันในตำแหน่งของ แบ็กซ้ายหรือ LB นะครับอยู่ที่ 91 นะทุกคนแล้วก็เหลือให้อัพ playstyle อีก 2 นะทุกคน และคนต่อมานะครับเป็นในส่วนของสุภโชคสารชาตินะครับ อัพตามนี้จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 90 เลยนะครับทุกคนแต่จะไม่เหลือแต้มให้อัพ playstyle นะทุกคนแล้วก็ในส่วนของธีรศิลป์แดงดานะครับอัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะอยู่ที่ 89นะคนในตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าหรือ CF นี่นะครับ ก็อัพตามนี้ได้เลยนะทุกคน มาดูกันต่อในส่วนของคนที่ 5 นะครับก็คือสารัชอยู่เย็นนะทุกคนสำหรับสารัชอยู่เย็นนะครับ ก็อัพตามนี้นะทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 89ในตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือ DMF นี่นะครับ และต่อมาเป็นทริสตองโดตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ก็อัพตามนี้ได้เลยนะทุกคนจะอยู่ที่ 89 เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของมานูเอลทอมเบียนะครับ ก็อัพตามนี้ได้เช่นกันนะทุกคนจะอยู่ที่ 89 เช่นกันนะครับ รวมไปถึงศิวรักษ์เทศสูงเนินนะทุกคนก็อยู่ที่ 89 เช่นกันนะครับตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือ Goalkeeper หรือ GK เนี่ยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ 8 คนนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของคนที่ 9 นะครับก็คือสุพนัทเหมือนตานะทุกคนตำแหน่งของกองหน้าหรือ CF นี่นะครับก็อัพตามนี้ได้เลยทุกคนจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 88 นะทุกคน อย่าลืมอัพตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพิธิวัฒน์นะครับก็อัพตามนี้ได้เช่นกันนะทุกคนอยู่ที่ 88 เช่นกันนะครับในตำแหน่งของกองกลางหรือ CMF นี่นะครับและคนสุดท้ายก็คือกฤษดานะทุกคนตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับทุกคนหรือ CB นี่นะทุกคนก็อัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 88นี่นะทุกคน ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับชนาทิพย์นะทุกคนอยู่ในตำแหน่งของ AMF นะครับจะตันอยู่ที่ 92 นะทุกคนธีราทรบุญมาทันตำแหน่งของแบ็กซ้าย LB นะทุกคนอยู่ที่ 91 นะครับสุภโชคสารชาติตำแหน่งของ AMF กองกลางตัวรุกนะทุกคนอยู่ที่ 90 นะครับธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเป้าหรือ CF นะทุกคนอยู่ที่ 89 นะครับสารัชอยู่เย็นนะทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือ DMF นะทุกคนอยู่ที่ 89 เช่นกันนะครับรวมไปถึงในส่วนของคริสตองโดตำแหน่งของแบ็คขวาหรือ RB นะครับอยู่ที่ 89 เช่นกันนะครับแล้วก็มานูเอลทอมเบียนะครับผมตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือ CB นะครับก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 89 นะครับผมรวมไปถึงในส่วนของศิวรักษ์เทศสูงเนินตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือ goalkeeper นะครับก็ 89 เช่นกันนะทุกคนแล้วก็สุพนัทเหมือนตาตำแหน่งหน้าเป้าหรือ CF นะทุกคนอยู่ที่ 88 นะครับพิธิวัฒน์อยู่ที่ 88 เช่นกันนะครับในตำแหน่งของ CMF นี่นะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับกฤษดาทุกคนอยู่ที่ 88 เช่นกันในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือ CB นี่ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของนักเตะทีมชาติไทยที่มาให้เปิดนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยทุกคนเพราะว่ามีการเปิดฟรีด้วย 3 ครั้งนี่นะทุกคนก็อย่าลืมนะครับเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ใครที่เหมาแพ็กกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำการเหมาแพ็คนี้ให้แล้วกันนะครับจะทำเป็น full team ทีมชาติไทยโชว์แล้วทุกคนก็จะมาดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับในส่วนของแนวทางการอัพค่าพลังนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ